บายดีทุกคนกำลังจะพากันไปเบิร์กคอนเสิร์ตเคลียร์อยู่เทปกระสัซมีโมไปนำเดี๋ยวจะพาไปเบิร์กบรรยากาศเดี๋ยวไปเจอได้ติดตัดน้ำกันนะทุกคนมาฮอตแล้วทุกคนกำลังจะไปจัมป์วันนีเฮ้ยทายได้สูงเล่าดีๆไหมไม่ยาไม่ยิงกำลังจะไปจัมปเดี๋ยวทุกคนกำลังจะไปตบ i'm oh. sorry